สองคันที่โคตรน่าใช้ครับ เข้ามาใหม่ สองจุดศูนย์ จี ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน เป็นไง รถสวยแบบนี้ รถผู้บริหารหมดสัญญาเช่า ถูกกว่าป้ายแดงเกือบครึ่งนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ สองจุดห้า ตัว G สเปคนี้หายากนะครับ เข้าใหม่ยังไม่ล้างเลย ถ่ายดิบๆเดิมๆ ล้อแม็กลายนี้ สองจุดห้า G แน่นอน มีซันรูฟเรียบร้อยนะครับ ตัวท็อปเบนซิน ป้ายแดงละห้ากว่าตอนนี้ เจ็ดแสนไปปลายๆรถสวยระดับผู้บริหารนะครับ สภาพดีๆ เบาะแน่นๆ ตึงๆ ใครสนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะ สองจุดศูนย์ ไมล์หลักหมื่น หรือ สองจุดห้า จี นะครับ ไมล์แสนต้น สอง คันนี้คุ้มแน่นอน ฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็รีวิวให้ละเอียดนะ เหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง สนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ วันนี้ผมมี Camry เข้ามาใหม่สองคันนะครับ สดๆร้อนๆสองคันนี้มีเครื่อง สองพัน นะครับและเครื่อง สองพันห้าร้อย ปี สิบเก้า และปี สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ มีไมล์หลักหมื่นมีไมล์แสนต้นนะฟรีดาวน์ทั้งคู่นะผ่อนก็อยู่ประมาณสัก หมื่นสามพัน อ่าผ่อน หมื่นสามพัน กับ หมื่นสามพัน กว่าๆนะครับใครสนใจนะครับสำหรับ Camry สักคันนะครับสองคันนี้น่าใช้มากนะอ่ะมีผ่อน หมื่นสองพัน ปลายคันนี้ สองจุดศูนย์ จี นะครับแล้วก็ผ่อนประมาณ หมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับเป็น สองจุดห้า ตัว G สีขาวทั้งคู่ครับทั้งสองคันเป็นรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่านะครับรถประจำตำแหน่งอะนะครับที่พวกนี้ก็ห้าปีเปลี่ยนนะครับตามรอบเขานะดูแล้วสาดีครับ maintenance ดีบางคันนะเพิ่งเข้าศูนย์มาหลักพันโลนะคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาพันโลนะครับไมล์แค่ หกหมื่น ครับใครสนใจ สองจุดศูนย์ จี เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆปี สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ ครับไมล์ หกหมื่นห้าพัน เพิ่งเข้าศูนย์มาตอน หกหมื่นสี่พัน นะครับรถผู้บริหารคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยผมหาให้นะ สองจุดสามเก้า สี่ ปีนะครับ ห้า ปี สองจุดหกเก้า หก ปี สามจุดหกเก้า เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า ขอจัดกับโอริโคนะครับแล้วก็เครดิตดีสกอร์ A สกอร์ B แต่ถ้าคุณนะเครดิตดีเหมือนกันนะหรือรับราชการอาชีพอื่นๆนะไม่มีเครดิตก็ได้นะครับก็หาให้ได้นะประมาณ สองจุดห้าเก้า นะ สองจุดห้าเก้า สองจุดหกเก้า เดี๋ยวหาให้ได้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนก็ไปหาถึงที่และคันนี้คุ้มเลยนะ สองจุดศูนย์ จี ครับ ปี สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ ครับรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่าไมล์ หกหมื่นห้าพัน นะสภาพดีครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นรีวิวคันนี้ก่อนที่จะไปคันข้างๆนะคันข้างๆ สองจุดห้า จี คันนี้ เจ็ดเก้าเก้า ไมล์แสนสองอ่าเจ็ดเก้าเก้า ไมล์แสนสองท็อปสุดเบนซินปี สิบเก้า คันนี้ผ่อน หมื่นสามพันสี่ร้อย นะอาแจ้งก่อนคราวนี้นะเดี๋ยวจะไปขอรีวิวคันนี้ก่อนนะคันนี้ครับไฟหน้า Full แอล อี ดี Projector นะครับมีกระจังหน้าตัวนี้แบบนี้เนาะเป็นหน้าใหม่แล้วปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับเซ็นเซอร์หน้าสองเซ็นเซอร์หลังสี่ข้างหน้ามีกันชนหน้าสีเทา glossy ครับมีไฟตัดหมอกสีขาวนะเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวให้แล้วกระจกเดิมแท้รอบคันนะครับรถสวยเลยนะคันนี้ด้านข้างโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิท ยางได้ยางมิชลินเรียบร้อยนะครับล้อแม็กสิบหกครับมีดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยนะครับครบถ้วนนะแล้วก็เดี๋ยวเช็คปียางให้คันนี้ได้ยางปียี่สิบสี่โอ้โห ใช้งานต่อได้เยอะนะครับยางมิชลินปียี่สิบสี่นะครับคุ้มค่าแน่นอนนะโป่งซุ้มล้อแนบแนบชิดสนิทนะด้านข้างครับกระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวด้านข้างและมี blind spot ใครจะมาแซงก็ขึ้นแจ้งเตือนนะครับสันเหลี่ยมคมบนล่างสวยๆเลยสภาพแรกรับเข้าใหม่เพิ่งล้างน้ำเปล่าเสร็จนะคันนี้ล้างน้ำเปล่าแล้วคันข้างยังไม่ล้างนะครับเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะ สองจุดศูนย์ จี ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์แค่ หกหมื่น โลครับเซ็นเซอร์หลังสี่เรียบร้อยครบถ้วนไฟท้าย แอล อี ดี light guide แล้วเวลาเปิดหลังนะสำหรับ Camry โฉมนี้มันมีโช้คครับขึ้นเองนะกดปุ่มเบาๆครับเดี๋ยวมันดีดขึ้นให้เองนะไม่ได้ดีดแรงด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะไฟท้ายของแท้ของเดิมครับไม่มีแตกไม่มีร้าวมาเช็คโครงสร้างกันนี่หัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆสภาพดีเลยนะเผื่อใครสนใจนะครับ Camry สักคันนะครับรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่าสภาพดีๆกริบๆแบบนี้จัดคันนี้ได้นะครับเอาไปใช้งานต่อไม่ผิดหวังครับคันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ปลายปีจด ยี่สิบ ไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน นะครับฟรีดาวผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน ปลายๆนะคันนี้ฟรีดาวผ่อนสัก หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย อะไรประมาณนี้นะครับได้รถผู้บริหารหมดสัญญาเช่าสภาพโคตรกริปเพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ หนึ่งพัน โลไปใช้งานต่อมาไปดูภายในกันดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับ Camry สองจุดศูนย์ จี เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูด้วยไปดูภายในกันภายในได้เบาะสีดำคอนโซลสีดำมี Memory Seat ให้แล้วสำหรับ สองจุดศูนย์ จี กระจกออโต้เรียบร้อยนะครับนี่ใบปอศูนย์เขาบอกเขาเพิ่งเข้าศูนย์มาตอน หกหมื่นสี่พัน นะครับตอนนี้ หกหมื่นห้าพัน เป็นไง นะครับเพิ่งเข้าศูนย์มานะใครสนใจคุณทักมาได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ Line at พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับนะมี cruise control นะครับมีรับสายวางสายพวงมาลัย multifunction เต็มระบบแอร์ปรับดิจิตอล auto แยกซ้ายแยกขวาครับนะเบรกมือปรับปรับไฟฟ้ามีนี่เขาเรียกว่าแท่นชาร์จไร้สายนะครับมีแท่นชาร์จไร้สายเรียบร้อยหน้าจอใช้งานง่ายๆนะครับ ยู ไอ ใช้งานง่ายอยู่แล้วของ Toyota นะครับอ่ะกดเมนูนิดนึงนี่นะก็เป็นโหมดเนาะต่างๆเวลาถอยเนาะก็จะมีกล้องถอยให้แล้วนะครับกล้องถอยของ Toyota นี่ดูง่ายดูชัดดูง่ายนะครับแบบนี้เนาะก็เป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานน้ำไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน เองคุณ น้ำไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน เองนะรถสวยครับแอร์แบ็กเจ็ดใบมีที่เก็บแว่นตากันแดดนะแล้วก็จะมีกระจกตัดแสงออโต้เบาะสภาพดีมากแอร์แบ็กเจ็ดใบรอบคันครับเป็น Camry โฉม ที เอ็น จี เอ นะครับโฉมแรกอ่ะนะก็แพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota นะโฉมนี้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับมันจะได้อยู่มาสักสิบหกโลลิตรเลยนะนะครับ gen เนี้ยนะเขาปรับหัวฉีดอะไรเงี้ยทำให้มันประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับมีนี่นะครับม่านข้างนะครับเบาะหลังแน่นตึงมากคุณดูดินะเบาะสภาพดีครับมีที่วางแขนแบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่มีที่วางแขนมีที่วางแก้วน้ำครับนั่งหลังคุณนั่งสบายแน่นอนนะมีนี่แท่นชาร์จเออมีที่ชาร์จข้างหลังอีกสองนะแล้วก็มีแอร์หลังให้แล้วรถสวยสภาพดีครับกริบกริบนะคันนี้ใครสนใจ Camry สองจุดศูนย์ จี สักคันนะครับเอาคันนี้ไปใช้งานต่อไม่ผิดหวังไฟท้าย light guide เท่ๆนะครับรถหรูระดับผู้บริหารครับตอนนี้แค่ เจ็ดแสนกว่าบาทเองถูกกว่าป้ายแดงก็เกือบครึ่งนึงอะนะป้ายแดงหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นตอนนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ปลายๆนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะ ขอเงินเดือนต้อง สองหมื่นห้าพัน นะครับ คุณซื้อคนเดียวฟรีดาวน์ได้เลยนะขอเครดิตไม่ตกสกอร์นะ ไม่มีประวัติล่าช้าอะไรแบบเนี้ยไม่มีประวัติคืนรถนะไม่มีประวัติปิดบัตรเครดิตแบบไม่ดีอ่ะนะครับ คุณซื้อแบบฟรีดาวน์ได้คนเดียวเลยนะไฟหน้า Full แอล อี ดี Projector ครับ รถสวยน่าใช้นะคันนี้นะ สองจุดศูนย์ จี นะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์แค่ หกหมื่น นะครับไมล์แค่ หกหมื่น ใครสนใจ สองจุดศูนย์ จี นะ คุณมาจัดคันนี้นะไปใช้งานต่อยาวๆนะครับ ฟังก์ชันมาตรฐานมีครบถ้วนนะดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ต่ำนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะ สนใจติดต่อหาผมได้โดยตรง เป็กผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง โทรติดต่อเบอร์นี้นะครับ แอดไลน์ ไอ ดี นี้ผมตอบแชทเองรับสายเองนะสนใจทักเข้ามาได้นะครับอ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้เพิ่งเข้ายังไม่ล้างเลยนะดูข้างหน้านี่เหมือนกันเลยใช่ไหมนะครับมันจะมีจุดที่ไม่เหมือนกัน สอง จุดหนึ่งเลยถ้าคุณดูข้างบนหลังคามันจะดำเพราะอะไรมันเป็นหลังคาแก้วนะนะครับมันมีซันรูฟให้แล้วนะครับแล้วก็ล้อครับล้อได้เป็นลายนี้แม็กใหญ่กว่าเดิมนะแม็กใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ได้ล้อลายนี้ครับคันนี้เป็น สองจุดห้า จี เข้ามาใหม่ยังไม่ล้างนะครับเป็นรถผู้บริหารหมดสัญญาเช่าเหมือนกันไฟหน้าเหมือนกันนะข้างหน้าเหมือนกันหมดมีเซ็นเซอร์มีไฟตัดหมอกเหมือนกันแต่คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดของเบนซินครับป้ายแดงล้านห้ากว่า ตอนนี้ เจ็ดแสน ไปปลาย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับ สองจุดห้า จี ท็อปสุดเบนซินซันรูฟมีล้อแม็กนะครับลายคนละลายกันนะลายนี้สวยกว่านี่คุณดูนะครับมันจะเป็นก้านถี่กว่านะนะครับอันนี้จะดู basic กว่านะครับอ่าก็มีข้อแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆเนาะ สภาพดีเหมือนกันนะครับคันนี้ยังไม่ล้างเลยคุณดูดินะครับพวกโค้ดอะไรต่างๆอยู่นะข้างบนนะครับหลังคาซันรูฟนะครับคันนี้เป็นรถผู้บริหารนะครับบริษัทญี่ปุ่นหมดสัญญาเช่าด้านข้างมี blind spot เหมือนกันตัว สองจุดห้า เนี่ยนะครับฟังก์ชันที่มันมีเนาะก็จะมีเรื่องของซันรูฟครับและเครื่องยนต์ที่มันแรงกว่าล้อแม็กคนละลายนะใครแบบว่ากลัวอืดกลัวอะไรนะคุณมาเล่น สองพันห้าร้อย ก็ได้นะคันนี้สภาพดีครับมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวแก้ไขให้อันนี้คือแลกรับเข้าใหม่นะครับที่บอกไปรถเกรด A นะแลกรับเข้าใหม่นะเป็นแบบนี้นะครับด้านท้ายเปิดแล้วมีโช้คเด้งเหมือนกันสภาพดีเหมือนกันคานหลังตรงๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบครับล้อสำรองได้เป็นล้อลายเดียวกับที่เขาใช้ปกตินะครับโครงสร้างทางด้านหลังเดิมๆเลยนะสนใจนะครับ Camry เอาไว้ใช้งานต่อสักคันนะครับเอาคันนี้ไปใช้งานต่อไม่ผิดหวัง สองจุดห้า จี สีขาวมุกครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์นะผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะ สองจุดห้า จี นะครับไมล์แค่แสนสองนะคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มานะครับ หนึ่งพัน กิโลอ่าเบาะหลังแน่นๆตึงๆสภาพดีๆครับแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์หลังมีนะสภาพดีใครสนใจนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะเอาคันนี้ไปใช้งานต่อยาวๆคุ้มๆครับเบาะข้างแน่นตึงมากคุณดู เบาะข้างแน่นตึงสภาพดีนะแอร์แบ็กมีเจ็ดใบแล้วนะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบแล้วนะเออเขาเรียกว่าไอ้ตรง กระจกตัดแสงออโต้มีนะมาเดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดูดีกว่าสำหรับคันนี้นะครับ blind spot มีรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันครับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะประหยัดน้ำมันประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด โลลิตรนะครับเครื่องมันแรงนะแล้วก็ไม่อืดนะขนาดรถมันเท่ากันกับ สองจุดศูนย์ นะนะแต่ว่ามันได้ความใหญ่ ของตัวเครื่องยนต์กว่านะครับเครื่องยนต์นี้เป็น สองพันห้าร้อย ซีซีนะฟังก์ชันคล้ายๆกันนะแต่อันนี้นะครับจะมีเป็นเนี่ยนะซันรูฟให้แล้วแต่เราปิดได้นะถ้าเราไม่อยากแบบโอ้รับแสงเยอะไปนะก็ปิดแบบนี้ได้นะครับแท่นชาร์จไร้สายมี นะครับมีแท่นชาร์จไร้สายแบบนี้นะครับแล้วก็เนี่ยนะกล้องถอยจอทัชสกรีนมีให้หมดนะครับแบบนี้นี่นะกล้องถอยชัดๆนะครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับตรงนี้เนาะเรือนไมล์ก็ใช้งานง่ายๆนะแบบนี้นะเป็นแบบดิจิตอลตรงกลางด้านข้างเป็นแบบเข็มเนาะนะครับ cruise control มี paddle shift มีแล้วนี่ paddle shift มีนะนะถ้าเป็นตัวรองอ่ะตัว สองจุดศูนย์ อ่ะไม่มี paddle shift นะครับอันนี้มีให้ครบหมดแล้วนะมี memory seat อะไรต่างๆให้ครบหมดนะครับกระจกออโต้ครับนะคันนี้รถสวยอีกหนึ่งคันนะผมบอกเลยเอาไปใช้งานต่อยาวๆนี่ตอนนี้ไม่แสนสองห้าพันเขาบอกให้เข้าศูนย์เขาต่อไปตอนหนึ่งสามสี่ถ้าขอบว่ามันเพิ่งเข้าศูนย์มาพันโลเองอะนะคันนี้คุ้มครับเพิ่งเข้าศูนย์มานะรถสวยน่าใช้นะครับอ่าพวกนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ครับที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้นะครับใครสนใจนะครับรถมือสองสักคันนะครับจริงๆคุณสามารถซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถ้าคุณนะครับอยากได้รถที่คัดเกรด A นะครับที่มาที่ไปชัดเจนมีตรวจรถให้นะครับสองร้อยสิบห้าจุดโดยบริษัทตรวจรถมาตรฐานเยอรมันบริษัทชิคนะครับหรือบางทีก็เป็น Apple Auction นะครับเราเราจ้างอยู่สองบริษัท Apple เนี่ยมาตรฐานญี่ปุ่นชิคมาตรฐานเยอรมันนะครับตรวจรถให้สองร้อยสิบห้าจุดออกใบ cer ใบการันตีให้นะครับรถมือสอง หนึ่งคันเราซื้อไปถึงมันจะเป็นมือสองนะใช้งานมาแล้วแบบสองคันเนี่ยห้าปีแต่มันก็จะอยู่กับเราอีกสิบปีสิบห้าปีแน่นอนนะดังนั้นคุณซื้อทั้งทีนะครับซื้อกับที่ไว้วางใจได้สบายใจได้เอาไปใช้งานต่อแล้วนอนหลับฝันดีสบายใจนะครับสองคันนี้การันตีเอาไปใช้งานต่อไม่ผิดหวังไม่มีประวัติอุบัติเหตุหนักไม่มีกอไมล์ประวัติศูนย์ครบที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ Camry สองคัน สองจุดศูนย์ G ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ หกหมื่นห้าพัน คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ไปปลายๆนะคันนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้นะครับส่วนคันนี้นะครับ สองจุดห้า G นะครับปี สองพันสิบเก้า แท้ๆ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ครับ สองจุดห้า G ในตลาดมีน้อยนะฮะมันเป็นป้ายแดงมันล้านห้ากว่าๆแล้วอะนะครับเขาก็จะไปแบบเพิ่มอีกแสนหนึ่งไปไฮบริดใช่ไหม สองจุดห้า ไฮบริดนะมันเลยมีน้อยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ไม่อยากได้จุกจิกแบบ ไฮบริดอะนะครับยังอยากแบบได้พวกสำหรับเบนซินล้วนนะคุณมาจัด สองจุดห้า G คันนี้เอาไปใช้งานต่อครับยาวๆคุ้มครับคุณได้รถหรูระดับผู้บริหารในราคาแค่เจ็ดแสนกว่าบาทอะนะป้ายแดงมันออกมาล้านสี่กว่าๆกับล้านห้ากว่าๆครับตอนนี้คุณซื้อได้ในราคาแค่เจ็ดแสนกว่าๆเจ็ดแสนกลางกับเจ็ดแสนปลายสองคันนี้เทียบกันหวังว่าจะชอบนะครับสำหรับ Camry มือสองนะครับที่เพชรยนต์นะครับมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่าสามสิบคันนะผมมี สองจุดศูนย์ G สองจุดห้า G สองจุดห้า ไฮบริด สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะปีตั้งแต่ประมาณสักสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดอะรวมๆกันประมาณสามสิบคันมีครบทุกสีนะครับ คุณ request สีขาวผมก็มีนะสีดำนี่มีเยอะเลย สีเทาน้ำตาลนะเทากาไฟก็มีสีบรอนซ์ก็มีนะครับ สนใจ Camry มือสองสักคันนะครับ ติดต่อเข้ามา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง โทรเบอร์นี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี นี้ผมตอบแชทเอง ผมรับสายเองนะครับ ให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดกับพี่ๆแน่นอนนะครับ สนใจรถมือสองสักคันนะครับ อยากให้นึกถึงบริษัทเพชรยนต์ครับ คันรถสวยคุณภาพเกรด A รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้นะครับ แล้วก็ตรวจรถให้ฟรีครับ สองร้อยสิบห้า จุดนะมีรถเนี่ยสต็อกแน่นๆเลย สี่ร้อยกว่าคันนะครับ ถ้า สองจุดศูนย์ จี สีดำนะ ผมมีปี สิบเก้า ครับ ราคาแค่ หกแสน ไปปลายๆผ่อนยังไม่ข้ามหมื่นหนึ่งเลย แบบฟรีดาวน์นะนะครับ แล้วก็ทุกคันนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับ อยากได้รถรุ่นไหนนะ เก๋งเล็ก เก๋งกลาง เก๋งใหญ่ กระบะ รถครอบครัว เพชรยนต์มีเพียบ สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะ อัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ